จิต ข่อยมีเรื่องสิถามเจ้า
มีเรื่องอีหยัง
เห็น เห็นหลายคน ผู้ชายนี่คือมักเจ้าชู้
เฮ้ย
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังสิพากันเดินทาง เมื่อบ้านปะไลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทักทายสบายดีเด้
โอ้ยพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
อพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
เอฟซี
โดย
บุญสุขทุกคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ยินดีเข้าสู่ช่องสาวมีนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> ดนๆเทื่อถ่ายคลิปให้
สามีนาว่าชานี่โอ้ยเนาะคิดว่าช่องของบ่จิตได้นี่ได้
<laughs> ดนๆเทื่อได้พอกันพี่น้องเอ้ยเนาะฮะ
เนาะ ฝนสิตกแล้วใช่มื้อนี้
แม่น
ฝนสิตกแล้วมื้อนี้
ซัวซะฝนตกบ่
เออ
คุยถ่ายคลิปฝนตกติ
ถ่ายลงแน่เนาะอ่าพอเอฟ
<laughs> โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
ซี เพิ่นอุตส่าห์ติดตาม ให้จนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้บัดพอผ่านได้บัดบ่ถ่ายลงบ่ได้หาเนาะ
โดย ถิ่มเลยเนาะก็บ่ได้ถิ่มนะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นว่า เอ่อ
โทรศัพท์พี่น้องโทรศัพท์
แม่น
โทรศัพท์มีปัญหามันถ่ายคลิปหลายบ่ได้
สมมุติว่าข้อยถ่ายมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นค่อยได้เอาลงนะเชื่อบ่ว่าจิต
แม่ โทรศัพท์ครับอันดาความจำบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ อ่าเอา
เอ้าตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ยเมื่อบ้านปะไลเนาะเดี๋ยวสิเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง
เอ่อบ้านอะไร
อ่าได้ฟังรับชมไปนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ่ อ
เนาะพี่น้องเอ้ยก็ ใช้ชุดนี้มาแปลกๆแท้ <laughs> ชุดสีแดงจวดจัดวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บัตรบ่จิตสีขาวเนาะ
สบายดี อีกเทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็กำลังอ่าสิพากันไป งานแต่งพี่น้องเอ้ยเนาะงานแต่งเอ้ยน้องคนในบ้านเนาะพี่น้องก็เลยใส่ชุดสีแดงมามื้อนี้
งานแต่งเมื่อใด
บ่
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
<coughs> คันนะ
อยากแต่งกับเขาเหลือเกิน
กระดนเลยเนาะบ่จิตเนาะที่เราบ่ได้ออกไปงานแต่งเนาะ
อืม
นานๆเทื่อเนาะพี่น้องเอ้ย
นั่นเทื่อนั่นเทื่อ
แต่ก็มื้อนี้ก็ ไป
ว่าไปผูกแขนเพิ่นเล็กๆหน่อยๆก็เดี๋ยวสินั่นพี่น้องเนาะสิไปงานต่อ
สองคน พากันมางานต่อ
แม่นบ่จิตสิไปงานอยู่
แม่นโอ้หลีกในบ่จิต
โอ้โห เจ้านายเจ้านายเจ้านายมาแล้ว โอ้โหหยุดก่อนหยุดก่อนมาสั่น โอ้เพิ่นให้หยุดด้วยนี่
ให้หยุดบ่
โอ้ให้เจ้านายไปก่อนเนาะ
อ๋อ
ห้ามไปใช้ห้ามไกล เจ้านาย เจ้านายต้อง ไปก่อน
มันมีเวียกไว้จากเนาะ
โอ้ในนี้เนาะเขามาเจ้านายเพิ่นมานะ
เออ
แม่นเพิ่นน่ะ
แม่นหมดนี่แหละนี่เนาะ
เออแม่
โอ้พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ
อืม เจ้าอยากเป็นนายป่ะ
ข้อยก็อยากเป็นคือกันเลยนะ <laughs> เออ
อุ้ย
เติมน้ำมันก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
มันก่อนเออก่อนสิฮอด
แม่น ใช่นะ
แสนหนึ่งเด้อน้อง
เปิด
ได้บ่โอเคแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
พง
เติมบ่หลายพี่น้องเนาะเติม
ข่อยรถตกใจพี่น้องเลยเนาะคิดว่าเพิ่นกวักอ่าเฮากายดานเพิ่นสิเนาะ
บ่เด้อเห็นว่าก็ได้เนาะ
ยันว่าเนาะ
เจ้านายเพิ่นเจ้าเมืองเจ้าแขวงเพิ่นพุ่นแด้เข้ามาแบบนี้นะ
อ่า
เนาะ
แม่นเพิ่นอาจสิมีเวียกเนาะ
โอ้เพียเพิ่นมีอยู่แล้ว
แม่น บ่บ่ค่อยได้เห็นในแบบแบบนี้หั้นนะว่าจิ
อืม อืม
โดนเทื่อ
เยอะเนาะบางทีบางที่เพิ่นให้อันน่ะโอ้ยเข้ามาเฮาเดินทางนี่เฮาต้องจอด
แม่น
จอดไปก่อน
ให้เพิ่นไปก่อนเลยเนาะ
จอดจอดจอดแม่น โอเค อ่า
โอเคพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเอฟ
เติมน้ำมันเป็นที่เยี่ยมหอยด้วยเนาะ
ซี อ่า
กัด <coughs> ดนๆเทื่อพี่น้องเอ้ยได้หาไปเยี่ยมทั้งตาพ่อตาแม่เพิ่นนำเนาะ
ไป
หนาวเขา หนาวหนาวบ่พี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศเนาะ
บ้านเฮาใกล้ได้ได้
บ้านเฮาใกล้ใกล้สิร้อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย
แต่ก็มื้อนี้ก็เริ่มเริ่มร้อนแล้วล่ะมื้อนี้ก็ได้
เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้ว
แม่น มื้อนี้เริ่มร้อนแล้วมื้อนี้ก็ได้
อ่าเริ่มสิบ่หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
แม่น เริ่มแบบหนาวเนาะ
บรรยากาศ
ไปพี่น้องเอ้ย กับมามื้อเช้านี่ก็ พากันลงตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะขายซี้นหมูคือเก่า
ตลาด อ่า
แม่น
ก็เลยอยากช่วยแน่พี่น้อง
ก็เลยอยากสวยๆแน่หรือว่าตื่นตื่นสวยหรือเปล่า
เป็นหยังเป็นหยัง เอ้ย ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะธรรมดาธรรมดา
แม่น
อ่าช่วงนี้ ค่าเป็นหนี้เป็นสินนี่ตื่นดึกแน่พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวนี้
แม่น
บ่ได้ตื่นสวยปานใด
เนาะ
แม่
แบบเฮาลิ้นรนพี่น้องเอ้ยเนาะลิ้นรนแบบนอนบ่หลับหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ลิ้นรนว่านอนบ่หลับหั้นนะเป็นหนี้หลายเนาะพี่น้อง
เออ บ่จิตกดก็ก็บ่จิตเนาะ
คอยได้คอยได้คอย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  เจ้าบ่ต้องขับไวก็ได้ทางโค้งหั้นนะ
อือ
เสียวนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทางโค้งเฮาเฮาแบบค่อยๆก็ได้เฮาบ่ต้องแบบแซงเขาเจ้า
อืมไปไป
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าเรื่องนี้ก่อนวันนี้ <laughs> เนาะพี่น้องก็
เออ นั่นแหละ
อ่าสู้ไป แต่ละมื้อกับบ่ติดเนาะพี่น้อง
สู้แหละ แม่นสู้ๆ เอฟ ซี เพิ่นก็ยังว่าสู้ๆอยู่
ก็ยิ่งดีอะมี เอฟ ซี หรือพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่อ่าเป็นกำลังใจให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเท่าเดี๋ยวนี้เนาะ เนาะวจิต
โดยโดย
วจิตวจิต Channel <laughs> วจิตอุทุมพรพี่น้องเอ้ย
แม่
อ่ากะ
เบินเบินพี่น้องเบินเบินเบิน
เอ้าระวังได้งัวเลยนะ พากันบื้นพี่น้องเอ้ยพากันสู้สู้
ไอ้
สู้กันไปเนาะ
บ่ต้องจมมันเห็นได้ซะ
แม่น
เจ้าของตัดสินใจเองเด้บ่จม แต่ว่าเอา เอามันมาเล่นในเวียกในงานเนาะ
โดย มาเล่นนี่แหละ
สู้ไปเรื่อย
ลงตลาดแล้วก็ยังมีขายอยู่ในเฮือนต่อเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนก็ขายคือเก่า
ในเฮือนก็จะมีอ่าปลาทูซีนหมูอ่าหัวเจาะหัวใจผัก พริกมีหมดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าท่านใดที่ว่าอยากอุดหนุนก็อ่า ทักมาได้เนาะพี่น้องอ่าหรือว่าอ่าให้ไปซอยผู้นั้นผู้นี้เนาะ
อ่า โอ้อุดหนุนเด้อเด้อบ่จิตน่ะอ่า
นั่นเด้ อพี่น้องเอ้ย อุดหนุนซอยเด้อพี่น้อง
อุดหนุน <laughs> อุดหนุนช่วยเด้อพี่น้องเด้อเด้อ
โดยเนาะก็
อ่า
เอ้ยก็เฮากับ น้องบ่จิตก็รู้สึกว่า คนในบ้านเฮาแบบ
แม่น
เริ่มเริ่มแบบเริ่มฮู้จักเอ่อทางสาวมีนาเบาจิตเนาะพี่น้องว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็เพิ่นกับอ่า
แม่นแม่น มาซื้อมาเออแม่
มามาซื้อซอยเฮาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็มาซื้อซอย
แม่นเพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าคนบ้านเจ้าของ
ขาย
ก็เลยอ่าแม่น ก็เลยอ่ามาโฮมใส่บ้านเจ้าของเนาะพี่น้อง ก็ดีใจหลายเนาะที่ว่าลูกค้า <laughs> อ่าโฮมใส่นำกันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเป็นการเป็นงานพี่น้องเนาะ
แม่น
เป็นการเป็นงานเวลา
แม่น
อ่าเพื่อนชานบ้านช่องเขาเจ้า เอ่อ เป็นการเป็นงานเขาเจ้ามาอันน่ะอุดหนุนหรือว่ากระทันหัน
แม่น ร้านหันแบบ
กระทันหัน
อ่า เฮือนดอกเฮือนดีซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แก้ไขแก้ไขให้ชั่วคราว
หรือว่า อ่างานแต่งงานแต่งงานหยังกับเพิ่นก็
แก้ไขให้ท่วงทัน
อ่ามาเอานำสามีนาคือกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังก็บ่จิตทันหันเนาะ บางทีก็ หมดก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ขาย <laughs>
ก็เจ้าจักแล้วพี่น้องนี่จักแล้วจักแล้ว
แม่นแต่ว่า ก็เริ่มแล้วเนาะบ่จิตเนาะ
แม่พี่น้องเอ้ย
เริ่มรู้จักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าจักแล้วเจ้าจักแล้วมีแต่
อุดหนุนซอยในเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องแนะนำได้พี่น้อง
<laughs> เออ
เอฟ ซี
แม่น
อันนี้แหละก็ใครซุมื้ออยู่พี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าอยู่ในตลาดนัดก็ได้ตลาดนัดครับบ่ได้ไปหาเลาะบ้านนั้นบ้านนี้ดอกเพราะว่าเราบ่มีเวลาแน่
เราบ่มีเวลาแบบ
กับ แม่นกับอีกอย่างคือบ่จิตบ่สามารถสิปะหน้างานทาง YouTube ได้
แม่น
อ่าเพราะว่างานทาง YouTube นี่คือ อ่าสำคัญพี่น้องเนาะสำคัญหลายหนึ่งมาคือ
โดย
อ่าเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น สองสามปีแล้วเนาะอ่าคันเฮาสิปะตัวนี้ไปใส่ตลาดบาทเดียวบ่ได้
แม่น มันก็ มันก็บ่ได้เนาะ
แม่นๆนี่
เราก็ต้องแบบเอาเป็นสองสองทางซะเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นๆบ่จิต
ทางหนึ่งก็เอาตอนเช้า
แม่น
ทางอ่าตอนแบบอ่า เที่ยงเนาะเที่ยงซะเนาะ
เออประมาณช่วยๆนี่แหละ
เที่ ที่ยงประมาณสวยประมาณเที่ยงนี่แหละเนาะพี่น้องก็ออกไปถ่ายคลิปคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แหน่ บ่จิตขอขอจับปลาหลายมือลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอจับปลาหลายมือก่อนเขาว่าจับปลาหลายมือนี่มันมักรุดได้เพิ่นว่าได้ ว่าดอกพี่น้องเนาะเบิ่งสิลองจับลองเบิ่งสิหาหามาแล้วจับสิหาแนวจับอีกก่อน
ก็ไอดีได้
เออ
มันมันมัก มักหลุดนะ
เออ
ลายลายได้ซะ
เออ เบิ่งจ้าจะเว้าได้นั่นแม่เนาะเออสิหาแนวมาจับอีกอยู่นี่เนาะ
เลยเนาะพี่น้อง
จับปลาหลายมือบ่ช้าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง ว่าสิเป็นจังได
บ่ลองบ่ฮู้เนาะ
ลองโอ้ แล้วว่ามีหยังก็
อิหยังก็ลองไปหมดแหน่เนาะบ่จิต
ว่าต้องถามเอฟ
ยังแน่เจ้ายังบ่ทันได้ลองอีกหลายอย่างอยู่เนาะ
ซี นำ โอ้ยก็คือว่าแล้วยังยังขึ้น แต่ว่าในเรื่องการค้าการขายนี่เรายังพอเอาตัวนี้มาแล้วแต่ว่ายังยังขึ้นอีหยังอีกแน่เนาะมาพี่น้องเอ้ย
อ๋อ แม่นเนาะ
เอาหยังอีกแน่เนาะมาเสริมมาแต่งนี่เนาะยังขึ้นอยู่ อ่า คืออยู่ในในส่วนของกินนี่เราเราสามารถเอามาได้แล้ว
คง แม่น
อ่าในส่วนร้านค้าร้านขายนี่เราก็สามารถเอามาได้ตั้งไว้แล้วเนาะ
แม่น สิพยายามแบบเอาของเน้นๆใส่เหาะใส่ร้านอีกเนาะพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ โอ้
พยายามเนาะ
เนาะ เพลงนี่พี่น้องของอยู่ห้านครับ
สุ เครื่องใช้อิหยังก็ซุมื้อนี่ก็แพงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
อ่าบ่คืออยู่ฝั่งไทยเนาะว่าจิ ฝั่งไทยก็อ่าถูกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะถูกกว่าบ้านเราแน่บางอย่างก็ได้เนาะแต่ว่าบ้านเรานับมื้อสิอ่าหลายขึ้นเนาะพี่น้อง แพงขึ้นเนาะ
แต่เบิ่งไปหั้นแหละพี่น้องเนาะ
แม่น
คือว่าได้ลงทุนทุนหลายกำไรน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อย่ามันเฮ็ดไป
แม่น
พอ มีแนวเฮ็ดใครกลัวเฮาอยู่ล่า ตัวนี้ใครกลัวเฮาอยู่ล่าเด้พี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เหมือนว่าบ่ได้ได้
อืม แต่ก็ได้ได้จับเงินซุมื้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ได้จับเงินซุมื้อ
ใครกลัวบ่ได้จับเด้เนาะใครกลัวบ่ได้จับเด้อ เอ ซี เพิ่นสิคอมเมนต์แบบนี้แหละ
ย้อนย้อนว่าอ่าได้จับก็เราขายเครื่องเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมุนหมุนเป็นเงินหมุน
แม่น แต่ว่าเราบ่ได้ขายเครื่องก็มิดจ้อยรอท่าเงินเดือน
นะ
YouTube
เงิน YouTube ก็
ก็คือว่าหั้นแหละเนาะพี่น้องก็เป็นบางเดือน YouTube ก็ได้บางเดือนก็อ่าบ่วิวมันบ่ขึ้นก็ ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือเดือนคือเดือนนี้ว่าจิตคืออุกอยู่เดือนนี้บ่บ่บ่ส่งเนาะ
แม่น แต่ว่าเดือนนี้น่ะ ก็คิดหนักอยู่เนาะพี่น้อง YouTube ก็บ่ขึ้นขายเครื่องก็
มันบ่ขึ้น
อ่าบ่ปานใดเนาะพี่น้อง บ่แบบว่าเครื่องเราก็ มันบ่ได้หลายหั้นน่ะเนาะ
แม่
บางทีก็ได้ล้านสองล้านไปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทุนกำไรกำไรก็นิดๆหน่อยๆเราก็ อ่าเติมน้ำมันน้ำมันไปแต่ละมื้อซะหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นได้ซะ
อืม เสียแล้วเออ
แม่น
ได้ มีอยู่ในเฮือนในชาน
แต่ก็พอได้แบบ อ่าทูๆไป
โอ้ถูๆไทย
<laughs> ยังยังบ่ทันได้จอดเด้อพี่น้องทูๆไปแล้ว <laughs> แม่นทูๆที่ไทยไป
ๆโอ้ถูๆไทยๆบ่ได้ย่างแล่นบ่ได้ก็ย่างพี่น้องเนาะ ย่างบ่ได้ก็คานเนาะ
แม่น
คานบ่ได้ก็กิ้งพี่น้องเอ้ย กิ้งบ่ได้
กิ่งบ่ได้เด้ซะ
ถูๆไทย
ทูๆติ
ๆ ได้ไปเสร็จแล้วเนาะเอฟ
แม่
ซี มันก็ให้กำลังใจอยู่
น โอ้ย
เออ ไป
เออ
สู้ไปสู้ไป
แดดดีรอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะรู้สึกว่าร้อนร้อนเนาะขนาดอยู่ในรถได้นี่ยังร้อนเลย ก็พากันไปกินข้าวอยู่เรือนพุ่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเงินสามีนาพี่น้องเอ้ย
เออใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า ไปผูกคอต่อแขนเพิ่นพอ
แม่
เพิ่นฮอดเพิ่นถึงแล้วเราก็ต้องไป
พอได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
แม่นๆๆแล้วก็สิออกแล้วบ่ได้อยู่หึงได้
แม่น
บ่ได้อยู่หึงเพราะว่า ต้องแล่นนำเวียกเราก่อนเพราะว่ามันมันตกหลายแล้วสามีนาเอ้ย
เรา
ตกหลายแล้ว
ตกหลายแล้วบ
อยู่แม่
่ แล้วคงสีเพิ่นบ่
อยู่ตกหลายแล้ว โอ้รถลา
บ่นั่นแหละ มันเป็นแบบเพื่อนดีหั้นนะเพิ่นก็หลายหลาย ว่าไปถิ่มแล้วบ่จ๊ะ ไปพี่น้องเอ้ยหนทางบ้านเด้อโอ้ย
สุดยอด
จะประมาณนี้หนทางประเทศลาวเฮา ได้บ่
นะ
สาววีนาเฮียนขับรถก็ยังบ่ทันได้เป็นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่จิตบ่กล้าให้สาววีนา
ยังดอก
ปล่อยไปคนเดียว
ยังดอกพี่น้อง ครับดอก
แต่ก็ถ้าว่า อ่าอันนี้รอกับ ไปได้อยู่พี่น้องเอ้ยถ้าว่านั่นก็ได้
ยังยังยัง
บ่ฮู้บ่ฮู้แบบ เวลาเราอยากเลี้ยวเลยนะพี่น้องเอ้ยเฮามันอยากยากนำแน่เนาะเพราะว่าเราบ่เราบ่ฮู้ เรายังบ่ทันได้ฮู้กับอ่าการที่ว่าเราขับรถหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยังบ่ได้
แม่น เปิดไฟเลี้ยวนี่ต้องจอดก่อนจึงเปิดไฟเลี้ยวอ้าย หมดรถตำก้นมาได้ซะเนาะเพิ่นสิมาตำก้นเราบ่ คือในใจสิเนาะพี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่เป็นเนาะ ขนาดขนาดแบบเราเรียนสี่หาเทื่อแล้วได้เนาะยังบ่เป็นอันนี้ก็ดนแล้วมันทันได้ขับอยู่
เออพี่น้อง
พอพอได้แบบพอได้จับพี่น้องเอ้ยไปนำกันก็พอได้สิได้จับแบบนี้แหละเนาะ ย่านช่วยงานนำแน่ เพื่อเราสิขับ ไปฮอด
งามครับ
แต่ว่าใส่ยังยังบ่เคยใส่เลขหาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เลขสี่นี่ยังบ่รอดอยู่ อ้ายหนทางบ้านก็ได้ สาดเนาะ อ้าปีนี้น่ะมะม่วงเนาะดกอันนี้เหรอ
ม่วง ม่วงลายอีก ม่วงลาย
หมวกลาย ว่าฝนบ่ตกเนาะมันสิดกอยู่บ่เราบ่จิต
ฝนตกห้ามเนาะมันจังดอกมันจังจับพี่น้องเลย
นี่
ฝนบ่ตกห้ามดอกบ่จับเลยเนาะ
เออบ่จับเนาะ
โอ้หนทางพี่น้องโยกเยกโยกเยก
นี่ ตกเยอะ
อืม
จะไล่ตายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ซอยเบิ่งเลยเด้อพี่น้องอ่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวมีนาในพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าลงคลิปมาไปกะโอ้ยดีใจหลายที่ว่าพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เนาะอ่าแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
เขามาเป็นกำลังใจให้สาวมีนา <laughs> บ่จิต ข่อยมีเรื่องสิถามเจ้า
มีเรื่องอีหยัง
เห็น
ถามมา
เห็น หลายคน ผู้ชายนี่คือมักเจ้าชู้
เฮ้ย
บ่
บ่มีแล้ว
เป็นย้อนเป็นย้อนหยัง
โอ้ว้ายสิว่าเนี่ย ผู้หญิงก็มีคือกันครับว่าเนี่ยนั่น
บ่แม่น้องได้นะน้องได้นะ
เออเออ
หยุดหยุดหยุด
เออ
น้องชายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตารถ
อู
ไปโรงเรียน้โห
ใช่กระนอกกระนิกไปดงเห็นบ่ ใช่ค่ะ
เออ
เออ อย่าไปฮอตพุนเด้อตำรวจลายช่ำ เออ เออโอเคโอเค น้องสายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี ก็หลายคนอ่า ถามเนาะอ่าหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยที่เขาอ่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะอ่า ถามว่าน้องสาย สาวมีนาคือบ่เห็น ผู้ชาย <laughs> เพิ่นหากมาแต่ไทยเนาะจิต
แม่น
อันนี้ก็มา
ไทยหากันมาแต่ไทย
แม่นหากมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เพิ่นมาเฮ็ดบัตรของเพิ่นอ่าจำบัตรอิหยังแล้วแล้วก็เพิ่นก็สิลงไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ หาเงินหาคำ ใส่ครอบครัวหรือว่าส่วนตัวเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่ายังสามีนายังแบบอ่า ภูมิใจที่ว่าได้น้องสาวได้ได้น้องชายที่ว่าช่วยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วยเลยเนาะบ่จิต อ่าเปลี่ยนกันหั้นนะพี่น้องเปลี่ยนซะเนาะบ่จิต
โอ้
สาวมีนามาเพิ่นก็ได้ไปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแล้ว
ก็ได้เงินนำเพิ่นก็พอได้แบบ จ่ายค่าอ่าในครอบในครัว อ่าก็พอพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ไปเมืองไทยก็บางบางบางที่ว่าเราเฮ็ดงานหั้นนะ เจ้าเจ้านายดีเพิ่นก็อ่าเพิ่มเงินเดือนให้ ถ้าว่าเพิ่นนั่นน่ะนะว่าจิ ขึ้นกับคนเนาะ ขึ้นกับคนมาเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
มันบ่ได้เกี่ยวกับอันนั้นเลย เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดเรือนเพิ่นนะว่าจิ คักแล้วนี่เนาะ
โอ้เขียนทางครับ
แม่นเขียนทางจ้ำ ในอนาคตก็โอ้เป็นบ้านมื้อใดเนี่ย
อืมแม่น
หนทางบ้านสามีนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ลกกกเก๊กอยู่ แต่กับ ไม่ได้ไกลปานใดมาทางนี้เนาะบ่จิต
อืม
ถ้าว่าเฮามาทางบ้านเราสุริยะนะโอ้ย หมดมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันไกลแล้วก็หนทางก็บ่งามปานใดหั้นน่ะ พู้น ยามแลงก็ สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเลี้ยวทางใดก็ อ่า บ่งาม <laughs> บ่มียุงมีหญ้าอิหยังเนาะ เดืองก็เฮ้ออยู่ ไปไป
ยามแลงเด้ยามใบไม้หล่นมันเป็นแค่นี้แหละ
ยามแลง
ใบไม้หล่น
โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพากันอ่า เมื่อตั้งใจเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพากันอ่าตั้งใจขับรถ
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
แหม
อ่าฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเยี่ยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเห็นบ่จิ
พากันเมื่อแล้ว แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ <laughs> โดนๆเทื่อไปหาเลาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเอาของอยู่ของกินพี่น้องไป
แม่น
อ่าให้ทางพ่อกับแม่
โดย
อ่าพอได้อ่าบ่มีแนวกินก็ยังว่าใครแน่เด้เนาะ
โดย
พอได้ เดี๋ยวทำเขาลงว่าซั่น
โดยเนาะ
เอาเขาลงท้อง
โอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่อินพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ้าทุกผู้ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ทางสามมีนาในเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็พบพอกันคลิปต่อไปเนาะ สบายดี
สบายดีสบายดี
บ๊ายบายพี่น้องหนทางก็แบบโอ้ยโหดอหลีอหลอเนาะ